สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ
สวัสดีค่ะร้านไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้
โอ้นักกีฬาไทยโบ ลายใบโพสีเข้ม
ร้านไทยนิยมคามสวยแม่สวย
ลายใบโพสีเข้มนะคะจะเรียกว่า
สกลนครด้วยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะสำหรับคลิปที่สองของน้องเผือกนะคะ
สวยมากเลยลายใบโพใหญ่สีเข้ม สีเข้มสวยมากๆเลยค่ะ
วันนี้น้องเผือกจะมา
ผืนละแปดร้อยคอแม่จอไหน
แบ่งปันจัดโปรโมชั่น
ค่ะ
ผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ
ลายใบโพใหญ่ลายใบ
สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ
ลายมังกรใบโพสีเข้มสวยมากเลย
จากราคา พันสองร้อยบาทนะคะ
สวยมากๆเลยค่ะสวยมากๆเลย
วันนี้น้องเผือกจะมาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้
ผืนละแปดร้อยบาทเหมือนกันค่ะ
เหลือ หกร้อยห้าสิบ
ผ้าพันคอสีเข้มค่ะ
บาทค่ะ เรียกว่า
ผ้าพันคอสีเข้มนะคะ
สีตะกอลายลูกแก้วสีบูยีนนะคะ
ผ้าพันคอสีเข้มค่ะ
สีบูยีนมาได้มาทำมาได้ยังไงนะคะสีบูยีนคือดอกฝ้ายกับสีครามนะคะ
สวยงามมากเลยสวย ลายดอกเกตมณีสีเข้มนะคะ
ค่ะ ดอกฝ้ายกับสีครามนะคะ
ผ้าพันคอสีเข้มค่ะ
เราก็จะเอามาทำเป็น
ลายดอกเกตมณีลายสวย
สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ แล้วก็แกะโอบนะคะ
ลายดอก แล้วก็เขาเรียกว่า
แกะโอบหลายๆสีเลยค่ะ แกะโอบหลายๆสีนะคะ
สวยงามมากเลย
ลายที่น้องเผือกห่มอยู่นี่นะคะคือลายมงกุฎเพชร
แปดร้อยบาทแปดร้อยบาท
ไต่นาคไต่เครือค่ะ
ท่านซื้อไปไม่ผิดหวังค่ะแปดร้อยบาทสวยๆเลย
นาคไต่เครือกับมงกุฎเพชรนะคะสวยงามมากเลยหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สวยๆเลยแปดร้อยบาท ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาได้เลย
หก ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
คุณแม่แม่ฟังไม่ผิดนะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะจากราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่
สามแปดศูนย์สี่สามสามแปด ตัวนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่า
พันสองร้อยบาทค่ะ
สอดหลองค่ะ สอดหลองลายมงกุฎเพชรใหญ่นะคะสวยสวย
เหลือ หกร้อยห้าสิบบาทจ้าผืนที่หนึ่งนะคะ
สอดหลองลายมงกุฎเพชรใหญ่
ต่อไปค่ะผืนที่สองผืนที่สองของน้องเผือกนะคะ
สอดหลองลายมงกุฎเพชรใหญ่สวยๆเลย ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาสวยได้เลยนะคะ
อ๋อนี่ก็จะเหมือนกันเลย
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
อันนี้จะเป็นลายดอกเกตมณีค่ะ
สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนคร
ลายดอกเกตมณีค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ ลาย
จะเป็นสีบูยีนเข้มนะคะ
สวยงามมากๆเลย
แกะโอบหลายสีเลยค่ะ
สวยงามมากๆเลยผ้าพันคอ
นาคไต่เครือเหมือนกันนะคะ จะมีแกะโอบหลายสีชอบผืนนี้
ผ้าพันคอ สวยงามมากๆเลย
ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ
ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาได้เลย
ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ
หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
แม่สวยสกลนครนะคะ
สีบูยีนค่ะ
ท่านชอบผืนไหนทักมาในไลน์นะคะ
ที่น้องเผือกห่มอยู่นี่ก็สามารถเอฟ
วันนี้ไม่มี
ได้นะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะคะ
ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ
วันนี้ไม่มีไลฟ์สด
หกร้อยห้าสิบบาทจ้า
สวยมากค่ะผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอนะคะสวยมากเลย
หกร้อยห้าสิบบาทเลยจ้า
เขาเรียกว่าลายคู่นะไม่ใช่ลายเต็ม
หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แต่สวยไหมชอบลายไหนผ้าพันคอโทรหาคอแม่จอเลย คอแม่จอไหน
ชอบ ผืนไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้จ้า
สวยงามค่ะตัวนี้ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาท คอแรกสวยงามมากเลย
ต่อนะคะ มีใหญ่มีโบราณค่ะ
สวยสวยค่ะ
มีใหญ่มีโบราณนะคะ
ผ้านี้ขอบอกสวยมาก
ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยค่ะ
ผ้านี้ขอบอกสวยมากๆนะคะ สวยมากๆค่ะ
มีใหญ่มีโบราณนะคะ
ผ้านี้ขอบอกสวยมากๆเลย
มีใหญ่มีโบราณนาคไต่เครือนะคะ สวยงามมากเลย มีใหญ่มีโบราณนะคะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยค่ะ
ลายต้นสนค่ะ
หกร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
ถ้าไม่ก็เป็นผ้าพันคอ
หกร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ
ลายต้นสนค่ะพญานาคค่ะ
สีตะกอลายลูกแก้วจ้า
เป็นลายพญานาคนะคะ ห้าร้อยหนึ่งลายต้นสน
สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเลย
พญานาคค่ะ สวยเลยผ้าพันคอค่ะ
หกร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ
สวยเลยผ้าพันคอ
ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้จ้า
ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาไม่สวยได้เลยนะคะ
หก ร้อยห้าสิบบาทจ้า
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามส แปดนะคะ แกะจะเรื่องเป็นสีแล้วก็จะลายนะคะแกะออกค่ะแกะออกเพื่อ
ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยจ้าหกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
สวยๆเลยนะคะ ลายสะเก็ดธรรมนะคะแล้วก็ลายโบราณ
สี่ตะกอลายลูกแก้วสีบูยีนค่ะ
แปดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะถ้าลำตัวนิ่มนิ่ม
ผืนนี้ลายนี้นะคะลายบันไดสวรรค์ค่ะสวยงามมากเลย
นิ่มมากสวยมากดีมาก
ลายบันไดสวรรค์นะคะลายบันไดสวรรค์กับสะเก็ดธรรมเก้าจุดค่ะ
ร้านคุณแม่นะคะ ร้านสวยเดียวเลย
หน้าไต่เครือด้วยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ
ก็ไม่ได้นะคะ
ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้จ้ะ
ที่แกะอกตามร้านคุณหมอแม่นะคะ
หกร้อยห้าสิบบาทจ้า
ลายทอดสมอเรือ
ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยนะคะ
สวยมากเลยนะคะ เป็นสะเก็ดธรรมจุดจุดเล็กแล้วก็มีจุด
หกร้อยห้าสิบบาทจ้า
หอกนะคะ
แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยจ้ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า
ที่จุด ได้นะคะสวย แปดร้อยบาทค่ะแปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท
ต่อนะคะสีบูยีนค่ะสวยงามมากเลยสีตะกอลายลูกแก้วสีบูยีนนะคะแกะโอบหลายสีเลยค่ะ
นี่ลายใบโพค่ะ
แกะโอบหลายสีเลยสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ
ลายใบโพเล็กนะคะสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ
หกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หกร้อยห้าสิบบาทเลยชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอ
สวยมากเลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอ
โทรหาคุณแม่สวยได้นะคะสีบูยีนค่ะ
โทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
สีตะกอลายลูกแก้วค่ะของจริงสวยสวยค่ะสวยมากเลย
สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ
ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยนะคะ
ตอนนี้นะคะคุณแม่ไปไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด ถ้าคุณแม่จะไลฟ์สดนะคะก็ไลฟ์ได้นะคะวันเสาร์
โอ้ยลายนี้สวยมาก
วันเสาร์พรุ่งนี้จะไลฟ์กลางวันนะคะ
ลายนางเอกค่ะ
ไลฟ์กลางวันเลยเพราะว่า คุณแม่จะไปวัด
ลายนางเอกค่ะสวยงามมากเลย
ไปบุญ นะคะ
ลายนางเอกค่ะสวยงามมากเลยชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยนะคะ
แล้วก็จะมา ไลฟ์สดนะคะแล้วก็ วันเสาร์นี้นะคะแล้วก็วัน
ลายนางเอกหรือว่าลายเบลล่านะคะเบลล่าใส่ไปลำนะคะ
ก็วันพรุ่งนี้คุณแม่ก็จะไลฟ์ ขายคนละ
คุณเบลล่าใส่ไปลำนะคะเป็นลายนางเอกสวยสวยค่ะของจริงสวยงามมากเลยค่ะอยากให้ได้อยากให้เก็บไว้นะคะอยากให้ได้ไว้ค่ะ
ก็ ไปจุด แล้ววันอาทิตย์ก็ ไม่ได้หยุดนะคะ ไม่ได้หยุด ไปไปเรียก
ของจริงสวยมากค่ะหกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ที่คุณแม่ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะมีเราตัวเล็กไลฟ์สดให้
หกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ตั้งใจนะคะที่ได้สินค้ามา คุณแม่จะพูดตั้งใจท่านแล้วก็ไปดูนะคะถ้าลงเสร็จรู้ว่า
หกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
เลย ค่ะขอบพระคุณ
ชอบผืนนี้
สายบุญค่ะ
ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะลายนางเอกค่ะ
ที่คุณว่า ชอบไหนลาย
ลายนางเอกค่ะสีตะกอลายลูกแก้วค่ะลายนางเอกสวยมาก
แม่สวยสกลนครนะคะสวัสดีค่ะ
สีบูยีนค่ะตัวนี้สวยมากค่ะสีบูยีนเป็นลายหมี่โบราณค่ะสวยงามมากเลยชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะหกร้อยห้าสิบบาทจ้าบูยีนสวยงามมากค่ะผืนนี้นะคะสวยสวยค่ะอยากให้ได้ไว้ค่ะหกร้อยห้าสิบบาทจ้าชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้าบลูยีนค่ะสวยมากมากค่ะอยากให้ได้ไว้ค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะสีบูยีนหมี่โบราณอีกแล้วนะคะบูยีนหมี่โบราณสวยงามมากค่ะ สวยงามมากเลยอยากให้ได้ไว้ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์ สี่สามสามแปดค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า บูยีนนะคะ ครามบูยีนค่ะ สวยงามมากเลย ลายดอกเกตมณีหน้าไต่เครือค่ะ สวยงามมากเลย ลายดอกเกตมณีหน้าไต่เครือสวยงามมากเลย แกะโอบนะคะ แกะโอบสวยงามมาก อยากให้ได้ไว้ค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ สวยๆค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยเลยค่ะ ต่อนะคะ ลายนี้สวยงามมากค่ะ ลายนี้สวยงามมาก ขอบอก นาครวมพลค่ะ นาครวมพลนะคะ สวยงามมากเลย นาครวมพลแกะโอบหลายสีค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยเลยค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ นาครวมพลค่ะ โอ้ ผืนนี้ยิ่งสวยค่ะ ลายใบโพใหญ่ค่ะ สวยงามมากเลย ลายใบโพใหญ่ค่ะ สวยงามมากเลย สวยสวยค่ะ ขอบอกอยากให้ได้ไว้ค่ะ ลายนาครวมพลนะคะ แล้วก็มีลายการบินไทยอยู่ตรงกลางนะคะ รักคุณเท่าฟ้าค่ะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะคะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ ถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ลายนี้เหมือนกันเลยนะคะ ลายหมีโบราณเหมือนกันเลย สวยงามมาก ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ ต่อนะคะ ต่อ แกะโอบค่ะ แกะโอบสวยงามมากเลย ขอบอก ขอบอกคุณแม่แม่ไม่ เอฟ นอนไม่หลับแน่เลยนะคะ ไม่ เอฟ นอนไม่หลับนะคะ ขอบอกค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ เอฟ ซี คนไหนยังไม่ได้ได้เลยนะคะ บูยีนค่ะ บูยีนสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชอบ เอฟ เลยนะคะ ไม่ เอฟ นอนไม่หลับนะคะ แกะโอบอย่างดีค่ะ ทำยากมากเลยนะคะ ทำยากมากเลยค่ะ พญาเต่างอยค่ะ พญาเต่างอยสวยงามมากค่ะ สีบูยีนพญาเต่างอย พญาเต่างอยมีสองผืนนะคะ สีบูยีนพญาเต่างอยมีสองผืนค่ะ สีบูยีน สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ จัดโปรโมชั่น หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ สำหรับเดือนนี้เดือนเดียวนะคะ สวยงามมากค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีสองผืนนะคะ ชอบผืนนี้รายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ มีสองผืนค่ะ พญาเต่างอยนะคะ มีสามผืนค่ะ พญาเต่างอยมีสามผืนนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทจ้า ลายสวยมากค่ะ ลายหมีโบราณ ลายหมีใหญ่หมีโบราณนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วสีบูยีนค่ะ ลายสวยมากค่ะ ลายสวยมากๆเลยอยากให้ได้ไว้นะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทจ้า เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทจ้า ผืนสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะคะ ผืนสุดท้ายสำหรับคืนนี้ สีบูยีนแกะอบสีฟ้าค่ะ บูยีนแกะอบสีฟ้าค่ะ ลายบันไดสวรรค์ค่ะ ลายบันไดสวรรค์สวยงามมากค่ะ ขอบอกอยากให้ได้ไว้ค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ลายบันไดสวรรค์ค่ะ สวยงามมากค่ะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ ต่อนะคะ ลายหมากกระจับค่ะ กระจับสวยงามมากเลยค่ะ เชิงกับเป็นเชิงเสียบสนนะคะ มีหลายสีค่ะ ลายกระจับค่ะ บูยีนลายกระจับนะคะ อันนี้ลายหมากกระจับนะคะ หรือลายสะเก็ดทำเล็กนั่นเองนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ผืนสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะคะ ผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ของน้องเผือกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องเผือกก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญของคุณแม่สวยมากๆนะคะ ที่เป็นที่อุดหนุนคุณแม่สวยมาตลอดนะคะ เอฟ ซี สายบุญที่ อุดหนุนคุณแม่มาตลอดนะคะ ต่อลมหายใจให้กับชาวบ้านได้หลายครอบครัวเลย ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ